รักยมอาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทอง ถือเป็นรักยมที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ถือเป็นรักยมที่ไม่ได้เป็นรักยมรุ่นเก่านะ แต่ถือว่าเป็นรักยมที่ปลุกเสกสร้างตามพิธีกรรมโบราณนะครับ แล้วก็มวลสารสุดยอดมากครับ เดี๋ยวจะให้มาดูชัดๆกันนะครับ ในส่วนของรักยมนะครับ รักยมรุ่นก้าวหน้ามหาเศรษฐีนะครับ ปีหกสามครับ อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองครับ ด้านในก็จะมีผ้าเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ลายจานแบบนี้นะครับ เป็นจานหมึกนะฮะ จานเปียกแบบนี้ที่ขวดนะครับ แล้วก็น้ำมันเนี่ยก็จะมีมวลสารเกี่ยวกับพวกกุมารทอง มวลสารว่านร้อยแปด มวลสารเขาอ้อต่างๆนะครับ มากมายเลยทีเดียวครับ ในส่วนของน้ำมันก็มีการปลุกเสกก่อนนะครับ ซึ่งลายจานนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางบางองค์ก็อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็นานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการจานเปียกนะครับ สร้างทั้งหมดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คู่ครับ ทุกองค์เนี่ยจะมีใบรับรองแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีหมายเลขตรงใบรับรองนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ดู คือหายากครับรักยมที่มีการปลุกเสกสร้างแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ ทั้งลายลักษณ์อักษรทั้งใบรับรองแบบนี้นะครับ ถือว่าน่าจะเป็นที่แรกเลยทีเดียวครับ แล้วก็เป็นรักยมที่มีประสบการณ์สูงมากครับ ท่านลองไปดูประสบการณ์ของรักยมรุ่นนี้กันครับ มวลสารที่ใช้ในการสร้างนะครับ หนึ่งนะครับ ผงพลายกุมารทองครับ ผงพลายกุมารทองก็เกี่ยวกับผงที่ได้สร้างกุมารทองนะครับ เป็นผงมวลสารอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สอง มวลสารกุมารทองหลวงพ่อเต๋คงทองและหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามนะครับ ซึ่งถือเป็นมวลสารกุมารทองที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของประเทศไทยครับ สาม ผงกระดูกผีร้อยแปดป่าช้า ป่าช้าละสี่ศพของพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามนะครับ ก็มีมวลสารนั้นผสมอยู่ลงด้วยครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะจะเป็นอันตรายหรือเปล่า เป็นมวลสารดินเจ็ดป่าช้า อันนี้ไม่อันตรายนะครับ บอกก่อนเลยว่าเป็นแค่การพลีมวลสารมาใช้งานเพื่อความแรงเท่านั้นเองนะฮะ ไม่เข้าตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สี่ ดินเจ็ดป่าช้าและผงมงคลตามสูตรกุมารทองต่างๆนะครับ พวกดินเจ็ดท่าเจ็ดไร่เจ็ดนาเจ็ดใจกลางตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้าผงรากรักตายพลายฮะ รากรักก็หมายถึงว่าต้นรักนะครับ ที่มันตายพลายยืนต้นตายเองเขาเชื่อกันว่าจะเป็นมงคลในตัวนะครับ โดยไม่ต้องปลุกเสกเลยครับ หก ผงไม้มะยมตายพลาย ผงไม้มะยมตายพลายเนี่ยนิยมเอาไปใช้ ทำเป็นรักยมทำเป็นกุมารทอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องปลุกเสกก็ขลังนะครับ เจ็ด ว่านมหามงคลหนึ่งร้อยเก้าชนิดครับ แปด มวลสารพิเศษพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองพ่อท่านคล้อยได้ให้มวลสารนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะมาทำกุมารทองหลายต่อหลายรุ่นนะครับในภาคใต้นะครับแล้วก็รวมถึงรุ่นนี้เช่นกันครับ เก้า น้ำมันมวลสารมหาเสน่ห์อาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองก็คือน้ำมันที่อยู่ในรักยมนี่เองฮะจะเด่นด้านเมตตามหานิยมอย่างสูงมากนะครับในรุ่นนี้เมตตามหานิยมค้าขายคนชอบคนรักคนหลงในวาจานะครับใครเห็นใครเอ็นดูโชคลาภผลพูนทวีเสี่ยงโชค ถือว่าสุดยอดนะครับรุ่นนี้นะครับไปไหนก็มีชัยตลอดนะครับเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเตือนภัยไปไหนก็ปลอดภัยนะครับไร้คนรังแกครับอันนี้ก็ปลุกเสกนะครับวาระที่หนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบแปดมีนานะครับปีหกสามขึ้นห้าค่ำเดือนห้าครับวันเสาร์ห้าวันแรงด้วยนะครับ วาระที่สองนะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดเมษายนครับปีหกสามครับแรมสิบค่ำเดือนห้านะครับวันมหาวันนะครับวาระที่สามครับวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสามขึ้นสิบค่ำเดือนหกถือว่าเป็นวันฤกษ์มหาสิทธิโชคมหาวันด้วยนะครับคือเป็นวันที่แบบเขาเรียกว่ามหามงคลทั้งนั้นนะครับในส่วนของรักยมของอาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองส่วนของประวัติอาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองนะครับท่านสามารถที่จะดูที่ช่องของเราได้ท่านเรียนมาอย่างถูกต้องนะครับเรียนทั้งเกจิอาจารย์นะครับสายอื่นๆสายนครปฐมสายอีสานสายอื่นๆเนี่ยโอ้โหเยอะมากท่านเรียนมาเยอะมากนะครับตรงนี้แล้วก็ได้ปลุกเสกสร้างเนี่ยอย่างเข้มขลังนะครับถือว่าเป็นรักยมที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็มีประสบการณ์สูงเลยทีเดียวฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับรักยมอาจารย์อู๊ดพยัคฆ์หน้าทองนะครับสามารถที่จะเช่าบูชาได้ที่ร้านเครื่องรางมงคล ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคลนะครับขึ้นอยู่ด้านหน้าจอท่านเลยนะครับหรือท่านจะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับนี่เลยก็คือ at sign ก่อนนะครับใส่ตัว at เข้าไปนะครับแล้วก็ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือว่าท่านจะติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ของเราก็ได้ครับร้านเครื่องรางมงคลครับ
ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ